อายอายมีคลิปมาเตือนนะจ๊ะว่าคลิปนี้มีคำหยาบแรงหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าติดกระโหลกนี่มีคำหยาบในหลุดเท่าไหร่นะครับ ไปดูกันเลยเข้าสเกล ก็อยู่ในการในการเล่าผี เอ้ยเราเราอยู่ในการอะไรนะ
รายการล่าท้าผี
ก็
โอเคพวกคุณชื่ออะไรกัน
อาจารย์ผีใช่
ผมชื่อทอย
โอเค แล้วคนนั้นล่ะ
ส่วนผมส่วนผมวายนะครับ
เห็นบ้านล้างไหมล่ะ บ้านล้างนี้
แล้วคนนี้ล่ะ
ตำนานโอ๊ย
พี่พี่ชื่อชิน เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยคุณ
อะไรอ่ะ
คุณเป็นอะไร
อ๋อมัน
คุณเป็นอะไร
ไม่รู้อ่ะผม
พี่
ผมหน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โห มันไม่น่าธรรมดา
คุณรู้ไหมผมเคยเห็นบ้านร้างหนึ่งหลังพร้อมกับแดดจ้า
เดี๋ยวเริ่มกันไปดีกว่า ไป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  เราไปดูกันว่าจะมีอะไร
ไม่น่าดาแล้ว
เราจะ เราโอ้
ผมไม่นี้
ใช่ เดินช้าๆไอ้ ไอ้ใจเย็นก่อน แกก็อย่าเห็นตัวผีติดติ้มจังเนาะ ใจเย็นก่อนนะ ใจเย็น ใจเย็นย่อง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  ย่อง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 
น่าจะตาฝาด เมื่อกี้น่าจะตาฝาด
ฮะ
เกิดฮะเกิดอะไรขึ้น
เราไปดู เราไปดู อุ๊ย อุ๊ย ใครอะ เฮ้ย เขาคือใครอะ เอ๊ะ น่าจะตาฝาด
ผมว่าคุณตาฝาด
เออ น่าจะตาฝาด
เอ๊ะ เกิด ทำไมทุกคนตาฝาดผมว่ามันต้องมีแปลกนั่นแน่
อ๋อ ใช
เหมือ่นบ้านนี้จะเล็กไปหน่อยแต่ก็ผมติดใจไปมุม ด้วย
โอ้ย โอ้ยใครวะกล้องกล้อง ทุบกล้องเนี่ย
ติดใจไปมุมหมดเลยอ่ะ
ใช่ยายมีมุม แล้วก็เปิดแบบไฟนะคะ อุ้ย ยายมีมุมอะไรเนี่ย มันติดเหนียวจังเลยเนี่ย อุ้ย
เนี่ยหนามากเลยยัง
โอ้ย ฉันติด ฉันช่วยฉันด้วยอ๋อ อุ้ยตกใจมังกร
เราไปดูชั้นสองกันดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ชั้น
เฮ้ย
ชั้นสองไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
ชั้นสองที่มีใยแมงมุม
เดี๋ยวนะ
ชั้นสองสะอาดสุดละ
คุณ ฉันเห็นตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ฉันเจออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไหน
ตาฝาด
มัน มัน มันอยู่ตรงเนี้ย
ไหน
มันอยู่ตรงเนี้ย มันหายไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมันมัน
อุ้ย เฮ้ย
มันมันมัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เห็นเป็น stream ชั่วขณะ
อุ้ยผีด่า ผีด่าผีด่า
พี่จะโอ้
เห็นเป็น stream ชั่วขณะ
ผมอยู่ไม่ได้แล้วผีด่าผีด่าผมไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว
สวัสดี
ไม่อยู่แล้ว
สวัสดีครับ
เฮ้ย
คุณชื่อคุณชื่ออะไรครับ
อาถรรพ์เหลือเกิน โอ้ย
บ้านอะไรอ่ะ เอ้ยเฮ้ยเราคิดเพื่อนคนนั้นทำไมกายกาย
เดี๋ยว ผีแมงมุมมันถือเคี้ยวแล้วผีถือเคี้ยว
มานี่
หนีนี่
เอ้ย
ผีถือเคี้ยว
มันถือเขียวแล้วไปแล้วเฮ้ยทำไรปีศาจทำไรปีศาจ
ผีผี โดนโดนผี
เอาไป ผีตัวไหน มาคำเพื่อนฉัน
อุ้ย
ว้าย
เออมีพระมีพระอุ้ยอุ้ย
สมีพานะสมีพานะผีตัวไหนอ่ะ
เออผีตรงไหนมีพระนะมีพระนะกลัวพระหน่อยเถอะขอร้อง
สมีพานะสมีพานะเนี่ย เจอฉันเนี่ยมาปิดปิดคอฉันสิ
เออ
มาสิมาสิเฮ้ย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 เอาไปแดกเอาไปแดกเอาไปแดกเฮ้ย
เนี่ยอันนี้อันนี้ อันนี้พระอันนี้ในผีอุ้ย มันสีแต่มัน
ฉันจับไม่ได้ ว้าย
อุ้ยไฟเผาเลย
โอ้โหโอ้โห
ว้า อุ้ยผีผีปล่อยพลัง
โอ้ ปล่อยฮารันผีปล่อยฮารันเตานี่ ผี
พลังเขา
ซิกแซก
เอ้ยทีแซดซิแซกเลยซิแซกเลยเอ๊ะเชียอะไรเนี่ย
ดิจิตอล ดิจิตอล
โอ้โอ้
ดิจิตอลกับผี
อะไรเนี่ย
พี่แจ็ค พี่แจ็คครับผมว่ามันไม่ธรรมดานะครับพี่แจ็ค
โอ้
เฮ้ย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 
ที่ผมเจอที่ซ่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ย
อะไรอะอะไรอะ อะไรอะ
ผมเจอที่ซ่อนผมเจอ
อะไรอ่ะ เอ้ยอะไรอ่ะ
เจอคนเจอคนบินได้
ไม่เมื่อกี้ผม
ฮะ
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ฮะ
ด้านหลัง
ว้าย
ไหนไหน
ว้าย
หลังไหน
ว้าย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ตกใจจริงตกใจจริงตกใจจริง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่วยด้วยช่วยฉันก่อนช่วยฉันก่อนโอ้ย
มาเร็วคุณ
ทำลาย
ผมหนีแล้ว
คุณระวังด้วย
ปีศาจทำลายปีศาจเอาไป
ไม่อยู่ละ
อะไร
แกต้องพูดว่าแกต้องการอะไร
ไม่อยู่ละ
ทำลายปีศาจทำลายปีศาจ
เข้ามา
ทำลายปีศาจเฮ้ยหายไปแล้วว้าย
ไปดีกว่า
นี่แกทำอะไรกันนั่นอะ
ไป วิ่ง
ไม่เอาวะ
เอาเลย
ไปไหนกันอะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
คุณรู้อะไรนะ บอกว่าผมกินอะไรโอ้โหไอ้ผี
เฮ้ย
ผีไม่ถึงนี่เท่าไหร่ละวิ่งละ
ไปแล้วก็ก็ไม่อยู่แล้วจบสิ่งหวังแมว
วิ่งละ